เรื่องเพ้อเจ้อ ตอนก็แค่ฝันไปนะลูก
แม่ไม่เป็นไรนะลูกฝันอะไรแน่ๆเลยเนี่ย
หนูฝันเห็นเด็กหลายคนเขาบอกให้หนูหนีไปในฝันหนูก็หนีไปตามที่เขาบอกนะ
ฝันร้ายโอ้ไม่มีอะไรหรอกจ้ะ
ตอนหนูหนีออกไปคนรอบๆบ้านเราหน้าตาน่าเกลียดน่ากลัวเหมือนกิ้งก่าเลยฮะและในนั้นก็มีลุงสตีฟด้วยหนูจำได้พวกเขาวิ่งไล่หนู
ช่างเพ้อช่างจินตนาการจริง
จากนั้นก็
เลยจ้ะ
หนูเห็นแม่กลายเป็นมนุษย์กิ้งก่าเหมือนลุงสตีฟแล้วทั้งแม่ทั้งลุงสตีฟก็วิ่งเข้ามาจับหนู
แล้วไงต่อจ๊ะ
แล้วหนูก็วิ่งหนีจนรู้สึกเหมือนตกโลกโลกมันแบนหนูวิ่งไม่ทันระวังจนเผลอตกวูบไปแล้วหนูก็สะดุ้งตื่นขึ้นมานี่แหละฮะ
สงสัยจะฟังยูซีมากไปจนเก็บไปฝัน
นั่นสินะฮะโลกของเรามันไม่ได้แบนสักหน่อยมนุษย์กิ้งก่านั่นก็
ไม่เป็นไรนะจ๊ะหลับเถอะจ้ะพรุ่งนี้ต้องไปเรียนนะ
โอเคฮะแม่หนูนอนก่อนนะฮะ
ขอโทษทีที่ทำให้เกิดปัญหาจนได้แต่ไม่มีอะไรน่าห่วงแล้วแหละ
ยังดีที่ลบความจำไว้ได้ไม่อย่างนั้นก็ต้องกำจัดทิ้งเหมือนตัวอย่างลอแมนใน037 038
นั่นสินะสตีฟ
ตอนหน้าเสาธงงงงงงงวย
ลบสวัสดีนักเรียนทุกคนนะจ๊ะช่วงนี้อากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยบ้าง
อีกแล้วอะ
เบื่อว่ะบ้างอากาศร้อนบ้างหนาวบ้างน้ำท่วมบ้างแต่ชีวิต
เมื่อไหร่จะพูดเสร็จทีวะ
ต่อไปพี่ตูนพูดว่าอยากให้คนไทยบินได้
One hour later.
นี่ก็ใกล้จะ
เสียงอะไรดังมาจากหลังโรงเรียน
กันบ้างหรือยังจ๊ะสำหรับนักเรียนมัธยม6
พอไม่เห็นขโมยเหรอมันเอาของไปหมดแล้วเนี่ย
เพราะฉะนั้น
6.5 hours later.
มันจะมี balance สุดทางพลังขึ้นเต่าตนเป็นที่พึ่งแห่งพลัง
กูเป็นสีกำลังต่อยกับผู้พิชิตอยู่
เมเด
โคตรเก่งเลยทำได้ขนาดนี้
เริ่มเสียงดังกันแล้วนะจ๊ะเงียบกันหน่อยนะจ๊ะนักเรียน
เงียบ
เฮ้องั้นวันนี้พอแค่นี้ก่อนก็แล้วกัน
ฝากไว้ก่อนเถอะ
ลบทุก ทางซ้ายกลาง
ยังจะต่อยเหรอจบเลยกลับบ้านแล้ว
ห้องน้ำชั้น6กดไม่ลง
ตอนสรุปเป็นอะไรตุย
เจ้าเป็นอะไรตุย
ผมกำลังเดินข้ามถนนแล้วก็มีกระบะแต่งซิ่ง All New Cab สีน้ำเงินปี 2017 พุ่งเข้ามา
รถชนนี่เองการจราจรเมืองไทยนี่นะ
ไม่โดนหรอกท่านผมมัน reflex วัยรุ่นเบรกโตหลบขั้นเทพ
ดูช่องพี่เอกเยอะละสิเฮ้ยอย่าเล่าอันที่ไม่ได้ถามเล่าต่อเร็วๆ
ข้ามไปอีกฝั่งเจอร้านข้าวประตูลูกค้าเพียบบอกเลยกะเพราไก่ย่างร้านป้ายยังเด็ดขายดีสูสีกับข้าวหมูกรอบผมแวะสั่งอย่างละกล่องพิเศษเผ็ดๆเพิ่มไข่ดาวกึ่งสุกด้วยนะระหว่างที่ยืนรอรู้สึกเหมือนได้กลิ่นแก๊ส
แก๊สระเบิดเหรอเรื่องใหญ่เลยนะ
อ๋อแต่มันไม่ใช่กลิ่นแก๊สครับท่านที่เข้าใจผิดว่าเป็นกลิ่นแก๊สเพราะมันเป็นกลิ่นเดียวกับไข่เน่าก็ไอคนข้างหน้ามันตด
โอ้ยอย่าเล่าเรื่องที่ไม่ได้ถาม
กำลังจะถึงจุดพีคแล้วเนี่ยระหว่างที่รอไอ All New สีน้ำเงินคันนั้นมันก็วกพุ่งตรงมาทางร้านข้าวประตู
เอาแล้ววะคราวนี้ตายแน่
ก็บอกแล้วว่า reflex วัยรุ่นผมก็โดดถอยหลังหลบ
โว้ยตกลงจะเป็นอะไรตาย
อ๋อตรงที่โดดไปมีอุกกาบาตตกมาพอดีก็เลยตายอะครับ ส่วนกระบะเบรกก่อนชนร้านข้าวประตูนิดเดียวคนขับก็โผล่หน้ามาสั่งกะเพราไก่ย่างไม่เผ็ดบอกว่าซื้อให้แฟนแต่ผมว่าไม่จริงหรอกกินเผ็ดไม่เป็นแล้วกลัวเสียฟอร์มมากกว่าทำเป็นอ้างแฟน
เรามาหาเรามามันเรามาเล่นกัน เสิร์ฟอารมณ์ขันในทุกวัน